โอ้เคอรี่ไปสามแต้มอื้อหือ โอ้โหเอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเรียว เราอยู่ในลุยบาสต่างประเทศ อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้ผมเรามาดูคลิป Curry Camp ครับ แต่ก่อนเราจะไปเริ่มกันครับ ใครชอบบาสรักบาสอย่าลืม sub ช่องผมไว้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ ใครที่ไม่รู้จัก Curry Camp นะครับผม Curry Camp คือการที่ Curry เนี่ยสร้างแคมป์ขึ้นมาครับ และเขาเนี่ยไปสอนคนที่เขาเลือกผม โดยจะเขาจะเลือกเด็กผู้ชาย สิบสาม คนและเด็กผู้หญิง สิบสี่ คนนะเพื่อที่จะช่วยพัฒนา skill ของเด็กพวกนั้นนะครับมันเหมือนเป็นการ give back to community อะไรประมาณนั้นนะครับผมมันเป็นการให้พวกเขาเพื่อให้เขาเนี่ยให้ส่งต่อ skill แล้วก็การเรียนรู้กับเคอรี่ต่อไปนะครับผมมันเป็นการทำเพื่อสังคมอะอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งวันนี้คลิปที่เราจะมาดูครับผมคือคลิป Curry Camp Day ทู นะครับผม อันนี้จะเป็นคลิป scrimmage นะครับ คือการซ้อมทีมนะฮะโดยในคลิปนี้นะฮะจะมี Curry ครับ แล้วก็ top high school player ต่างๆ ก็คือพวกที่เป็น high school player เก่งๆ นะครับ และคนที่สำคัญมากๆครับ คือ Cooper flagg คนคนนี้คือใคร คนคนนี้นะครับผมเป็น American basketball player นะครับ เกิดในปี สองพันหก ปัจจุบันอายุ สิบหก ปี สูง หก ฟุต สิบ น้ำหนัก เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ เขาเคยเล่นให้กับ United States นะครับผม Under seventeen basketball team ใน FIBA ด้วยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม และเขาเคยได้รับรางวัล ยู เอส เอ Basketball Male Athlete of the Year ด้วยนะครับผม เขาถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับ สาม player ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Recruiting Class นะฮะ เราฟังประวัติของเขาได้รับรางวัลของเขาความเก่งกาจของเขามาขนาดไหนแล้วเราไปดูกันครับว่าเขาจะโหดขนาดไหนเมื่อเจอกับเคอรี่ครับผมไปดูกันนะเนี่ยนะนี่ก็คือ Curry Camp นะครับเคอรี่ก็จะมาสอนเด็กๆว่าแบบเล่นยังไงสอนว่าวิธีเล่นวิธีแผนอะไรอย่างนี้นะ อุ้ย <laughs> fake mid air โคตรเท่ เฮ้ย โหสำหรับเขานี่เวลา dunk นี่โคตรง่ายนะ เฮ้ย โอ้โหเกือบ แต่อย่างนั้นอันตรายนะครับ แบบเล่นซ้อมๆ แต่ว่าขึ้นไปขนาดนั้น คือถ้าลงมาแล้วแบบเจ็บหรือเจ็บตัวอะไรเงี้ย คือไม่คุ้มเลยนะ คืออาชีพเสียเลยนะฮะ โอ้เคอรี่ไปสามแต้ม อื้อหือ โอ้เคอรี่ เคอรี่แบบยิงสามรัวๆเคอรี่อีกแล้ว โอ้โห ไม่พลาดเลย ไม่พลาดเลยครับ เอาดิ Cooper flagg ของเรานี่เบอร์ สี่สิบสอง นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ อยู่ทีมขาวนะครับผม เอ้ย high school player พวกนี้มันแบบ ตัวโคตรใหญ่อ่ะเออต่างชาติ high school คือแบบตัวใหญ่แล้วอะเนี่ยนะเนี่ยเฟล็กคูเปอร์นะ เออ โอ้โห step back สวยงามโอ้
I'm tired. Who gives a who cares? Right? Push through that. So we got five minutes to do that. The last
เคอรี่บอกว่าเอออะไรที่แบ่งชั้นระหว่างคนเก่งแบบ next level กับคนธรรมดานะ คือคือแบบเวลาเหนื่อยเคอรี่บอกมันคือเวลาเหนื่อยครับ คนที่แบบเก่งอ่ะเขาจะไปต่อเขาจะ push ต่อฮะแต่คนที่เลเวลธรรมดาจะยอมแพ้ เท่มาก อุ้ย เคอรี่ส่ง behind the back ครับ โอ้โห คูเปอร์ โอ้ของจริงอะโอ้โห คือเด็กอายุแบบสิบหกหรอ นี่คือเด็กอายุต่ำกว่าสิบหกอะแบบ โอ้โห โอ้โห เคอรี่ อืม อุ้ยข้ามข้ามสวยมากเลยอ่ะ อู้ เอ้ย tough play อืมโหเลแต่ละคนแม่งเลสวยกันทุกคนเลย <laughs> Damn Damn Oh my god อุ้ย โอ้โห fake fake เคอรี่ <laughs> อื้อหือส่งสวยครับ อืม ขึ้น เฮ้ย โห ดูดิตัวโคตรใหญ่อะ high school ตัวโคตรใหญ่อะ เออ โอ้โห
Sense of competitiveness.
เขาบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดที่คุณจะทำคือ fight through fatigue แปลว่าเอ่อสู้กับความเหนื่อยครับ แต่ยังคง maintain เอ่อ competitive คือแบบว่ายังคงแบบมีความอยากเอาชนะอยู่
And communication, that's the biggest thing.
เขาบอกการสื่อสารคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
Honestly, I felt like I was the loudest one on this court down here, and that's a problem.
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเคอรี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าตะโกนดังที่สุดในคอร์ตแล้ว ซึ่งนั่นคือปัญหาครับ เขาต้องการให้แบบว่า high school พวกเนี้ยพูดตะโกนมากกว่านี้
We need everybody to talk, especially if you're trying to build a team. Y'all, I got told y'all yesterday, y'all trying to lead a team.
เขาบอกว่าถ้าอยากมีทีมอยากสร้างทีมอ่ะสำคัญมาก
Wherever you end up, people will follow if you talk, right?
เออผู้คนจะทำตามคุณถ้าคุณพูด
You put the work in, you
ต้องพูดในสนาม
We all have never played with each other before. So how are we supposed to get better in this short amount of time unless we talk?
เขาบอกว่าเราไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเลย แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เราเล่นดีขึ้น คือการคุยกัน คุยกันในสนาม
So take that as a, a principle no matter where you end up. Make your presence felt on every single court you show up on.
เออเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะคุณจะไปเล่นคอร์ตไหน คุณจะได้ไปอยู่ในทีมไหนในที่สุดอะสิ่งที่ควรจำไว้เสมอเลยคือเมื่อคุณอยู่ในคอร์ตให้คุณพูดฮะให้คุณสื่อสารกับคนในทีม
So communication is key, all right? So we
Communication is key ครับ คือการสื่อสารสำคัญที่สุด ก็จบไปครับสำหรับ Stephen Curry Camp นะครับผมนะ แล้วก็ดู Cooper Flagg นิดหน่อยนะ แต่ Curry มันโหดจริงแล้วก็สอนเด็กๆได้แบบว่าเท่มากคำคมสุดๆนะครับ ก็เพื่อนๆคิดยังไงครับ คิดว่าสิ่งที่ Curry สอนเราวันนี้เอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย